สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ มาถึงนครเวียงจันทน์ หลังจากที่ลงจากรถแล้วนะครับผมที่ สถานีขนส่งนะครับ ที่ตลาดเช้า แล้วผมก็หาอะไรกินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางนะครับ ไปที่ยัง ห้องพักนะครับ เป็น โฮสเทล hotel นะครับผมที่ผมได้จองไว้เนาะผมก็เดินตาม GPS นะครับผม จากสถานีขนส่งนะครับ ผมเดินมาที่พักผมใช้เวลา ประมาณ 15 นาทีนะครับผม หลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่เรียกทำไมไม่ใช้บริการนะครับรถ โดยสารหรือรถ มอไซค์อะไรเงี้ย3ล้ออะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับผมยังไม่รู้ว่าผมต้องใช้แอปอะไรโหลดอะไร พอดีผมต้องไปถามพนักงานที่โรงแรมนะครับว่าเขาจะแนะนำให้ผมใช้แอปพลิเคชันอะไรนะครับ ในการเรียกรถนะครับผมตอนนี้นะครับผมก็มาถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมห้องที่ผมได้นะครับ ที่ผมอยู่ก็คือเป็นห้องแคปซูลนะครับผม พักทั้งหมด 12 มี 12 เตียงนะครับ ที่ตอนนี้ที่มีคนนะครับ2คนที่พักอยู่เนาะเราก็สังเกตได้จากที่รองเท้า ห้องน้ำก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 ห้องน้ำนะครับ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้มีห้องส้วมนะครับผมทั้ง 3 ห้อง แล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะครับผม ห้องใหญ่ เราสามารถใช้ได้นะครับ ก็ห้องไหนว่างก็สามารถใช้ได้เลย บรรยากาศอีกของห้องจะเป็นห้องเล็ก แต่จะมีกระจกนะครับ กระจกมองเห็นด้านนอกนะครับ แล้วแต่เรานะครับ ถนัดว่าเราอยากได้ใช้ห้องไหน แต่ผมเลือกชอบที่จะอาบห้องใหญ่มากกว่า เพราะว่าน้ำมันจะไม่กระเด็นนะครับผม ก็จะมีอ่างล้างหน้าให้ครับ มีอ่างล้างหน้า ให้ ข้างในก็จะมีให้เหมือนกันในห้องใหญ่นะครับ ก็จะมีอ่างล้างหน้าให้ แต่ห้องเล็กไม่มีนะครับผม นี่ครับก็จะเป็น ข้างนอกนะครับ มีเป็นกระจก สามารถมองเห็นวิวด้านนอกครับ แล้วก็โซนต่อไปนะครับ เป็นโซนพักผ่อนครับ บรรยากาศก็จะเป็นกระจกนะครับ ล้อมรอบก็จะมีแอร์ให้1ตัวนะครับ สามารถเปิดปิดได้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเราอยู่คนเดียวก็สามารถเปิดปิดได้ตามใจเราเลยครับ ส่วนห้องพักนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะครับ
มีที่นอนนะครับผ้าห่มหมอนผ้าขนหนูให้
ออก
ครับ
สู่
ก็จะเป็นแอร์ตัวเล็กๆนะครับผม ของผมเลือกเป็นชั้นบนนะครับ เพราะว่าอยากได้มีผ้าม่านแล้วก็มีกระจกมองเห็นด้านนอก ก็จะเป็นแอร์ตัวเล็กๆนะครับผมสามารถกดปุ่มจากด้านบนได้เลยนะครับปลั๊กไฟนะครับสำหรับชาร์จ โทรศัพท์มือถือนะครับชาร์จ แบตเตอรี่ของเรานะครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้โหลดแอปพลิเคชันนะครับเรียกรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็รอนะครับผมเรียกรถที่จะไปยัง ประตูไซนะครับผม เป็นมอไซค์นะครับไปมากอันนี้เป็นที่พักที่ผมพักนะครับผมพาชมบรรยากาศนะครับของเวียงจันทน์นะครับโดยการนั่งรถ จักรยานยนต์นะครับรถมอไซค์นะครับเที่ยวชมบรรยากาศบ้านเมืองของประเทศลาวที่เวียงจันทน์ครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับผมของประตูไซครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่ประตูไซนะครับผมที่เวียงจันทน์นะครับผมประเทศลาวนะครับ เนี่ยครับผม ประตูไซครับผมเป็น สัญลักษณ์นะครับ แลนด์มาร์คของ เวียงจันทน์เนาะ วันนี้ก็พอดีว่าจะมาถ่ายตอนเย็นนะครับว่าจะเอา น้ำพุ จะได้สวยๆตอนมีแสงนะครับ แสงกลางคืนแต่ว่าตอนแรกว่ากะจะขึ้นไปข้างบนพอดีเขาปิดไปแล้วเนาะ ไม่ได้ขึ้นไปเดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็วันที่16ตุลานะครับ พาไปดู ข้างหน้าก็จะเป็น นะครับ น้ำพุระบำนะครับผมแสงสี เป็น นี่เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ ข้างบนก็จะมีเป็นประติมากรรมนะครับ มีรูปหนุมานช้างสามเศียรนะครับผม ซึ่ง ก็ ลองดู สวยครับ นี่ก็ น่าจะเป็นการสร้างเพื่อ สัมพันธไมตรีสำหรับฝรั่งเศสกับลาวนะครับ โอ้ นะครับน้ำพุกำลังสวยพอดี เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหน้ากันนะครับ นี่ก็เป็นวันที่ 16 นะครับ ตุลานะครับ นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะ ที่เป็น น้ำพุแล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็น สำนักนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าครับเหมือนกับทำเนียบรัฐบาล ครับ นี่ก็เป็นประตูไซนะครับของเมืองเวียงจันทน์นะครับผมประเทศลาวเนาะ ก็สวยงามนะครับ
หลังจากที่ผมอยู่จนพอใจแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเรียกรถ แอปพลิเคชันผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ไปที่ตลาดสีหอมนะครับ เรียกว่าตลาดสีหอม เป็นตลาด กลางคืนนะครับ พวกอาหารการกินเนาะ ผมก็ทำการเรียกรถนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน ตรงนี้นะครับ เป็นตลาดกลางคืนนะครับผม ตลาดของกินนะครับซะส่วนมาก ตอนนี้ผมก็กลับมาใกล้ที่พักที่ผมพักนะครับ สามารถเดินจากตรงนี้ไปที่พักได้ไม่ไกลครับ ก็จะมีพวกอาหารการกินนะครับ พวก เยอะแยะเลยนะครับผม ราคาก็ถือว่าถูก ตอนนี้ผมก็มาเลือกซื้อนะครับ อุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ หูฟังที่ร้านน้องเขานะครับ ก็ได้เป็นหูฟังไปนะครับ เป็นที่ระลึกจากเมืองเวียงจันทน์ครับผม ส่วนของกินผมก็ขอเป็นพาชมนะครับ บรรยากาศ พวกตลาดนะครับ ตอน กลางคืนตอนนี้นะครับ เผื่อใครแวะมาเป็นไกด์ไลน์ นะครับผม
เป็นมาล่า
ตั้งแล้วมันมีเตาน้อยคนนี้ก็มีป่ะ ปิ้งกินอยู่เฮือนบ่ถ้าดังไฟ
อืม
หมดถุงพันวะ แซลมอนบ่
ของกินเยอะเลย
มีโตรวม
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับของตลาดสีหอมนะครับผม หลังจากที่ผมเดินเที่ยวตลาดนะครับสีหอมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็เดินตามทางมาเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะเป็นบรรยากาศ ของร้านอาหารนะครับ มีทั้งอาหารจีนอาหารเกาหลีนะครับ มีอาหารนานาชาติฝรั่งก็มีนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ครับ และตอนแรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมคนเยอะจังนะ ผมก็ไม่ได้ศึกษามาก่อนว่าวันนี้นะครับ มีงานนะครับ งานออกพรรษาของที่ฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ บรรยากาศของงานนะครับผมงานออกพรรษานะครับที่ฝั่งลาวนะครับ คนเยอะมากครับผม
ฝากรถจักรฝากรถจักรฝากรถจักรเด้อซ้ายมือซ้ายมือ รถใหญ่ไปหน้าเลยรถใหญ่ไปหน้าเลย ฝากรถจักรเลยพี่น้อง ฝากรถจักรฝากรถจักรซ้ายมือซ้ายมือ ฝากรถจักรฝากรถจักรซ้ายมือ ฝากรถจักรเด้อ ฝากรถจักรฝากรถจักรซ้ายมือ ฝากรถจักรฝากรถจักรซ้ายมือ
นะครับที่เดินผ่านมานะครับก็จะเป็น ร้านอาหารนะครับผมเป็นผับเป็น คล้ายๆกึ่งผับกึ่งร้านอาหารนะครับผมก็จะมีทั้ง เจ้าหน้าที่ก็จะมีทั้งคนนะครับเข้ามารับฝากรถจักรยานยนต์รถมอไซค์ที่ตอนนี้นะครับที่เวียงจันทน์เขามีงานออกพรรษาเนาะรถค่อนข้างที่จะติดแน่นนะครับผม แล้วก็เมื่อตอนนี้ผมก็เดินมาถึงนะครับ ที่ผมพักนะครับก็อยู่ด้านตรงข้ามนะครับผมด้านตรงข้ามแต่ผมจะแวะไปเข้าไปเที่ยวข้างในนะครับไปดูว่า งานนะครับออกพรรษาของที่ลาวนะครับเขาเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นอกจากมันไปแท้แล้วมันเอาไป
หลังจากที่ผมนะครับเดินไปนะครับเดินเที่ยวเดินเล่นนะครับผมดูบรรยากาศนะครับผมของประเทศลาวนะครับคนลาวกลับมานะครับมานั่งดื่มนะครับที่พักนะครับผมที่พักของผมด้านบนจะเป็นห้องพักด้านล่างก็จะเป็นคล้ายๆผับนะครับผมสามารถนั่งดื่มสั่งอาหารได้นะครับห้องพักของผมรวมอาหารเช้าหน้าตาของอาหารเช้าก็เป็นประมาณนี้เขาจะมีให้เราเลือกประมาณ3อย่างนะครับให้เราเลือกก็จะมีชากาแฟนะครับบริการตัวเองเนาะวันนี้ก็เป็นวันเช้าที่2ของผมนะครับผมที่อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์หลังจากที่ผมรับประทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็รีแลกซ์พักผ่อนนะครับผมช่วงบ่ายผมก็เรียกรถจักรยานยนต์นะครับแอปพลิเคชันนะครับผมเพื่อที่จะพาผมไปยังที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันเลยครับและตอนนี้นะครับผมก็มาถึงพระธาตุหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสำหรับคนที่เคยมาแล้วหรือคนที่คิดว่าจะมานะครับผมส่วนค่ารถนะครับที่ผมเรียกก็อยู่ที่ 30,000 ก็ประมาณเงินไทยก็ตีไปประมาณ 45-50 บาทประมาณนี้นะครับใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีนะครับผมจากที่พักผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณด้านนอกของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ครับผมเราผมพาทุกคนนะครับเข้าไปดูบริเวณด้านในกันนะครับผม ก่อนจะเข้าไปนะครับ เราก็จะต้องเสีย ค่าเข้านะครับ
嗯，不要，然后我在咖啡在那里等你。
เป็นไทยครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเข้าไป โอเคโอเค
สำหรับ คนต่างชาตินะครับผม ก็จะอยู่ที่ 30,000 กีบนะครับผม ของเราเป็นคนไทยนะครับ เป็นคนต่างชาติ 30,000 กีบต่อคน ส่วนคนลาวเขาอยู่ที่ 5,000 กีบนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็ จะพาชมนะครับบรรยากาศรอบๆของพระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดประการใดไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย หรือท่านไหนนะครับที่มีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิป